ครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง นะครับมีน้อง คนหนึ่งถามว่าทำไมถึงเรียน เอ็น เอ ทำไมถึงเรียนผู้ช่วย ตอบตรงๆเลยครับ ตอนที่กำลังจะจบม หกครับ ฐานะที่บ้านไม่ดีครับครอบครัวไม่มีตังส่งให้เรียนต่อปริญญา ก็เลยต้องหาทางว่าทำไง ทำไงถึงจะมีเงินเรียนต่อครับช่วงนั้นปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ ช่วงที่กำลังคิดนะครับ ตอนนั้นแอบคิดนะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปเรียนรามคำแหงนะฮะที่กรุงเทพทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับจะได้ไม่ drop out หรือจะได้ไม่หยุดเรียนจะได้เรียนต่อเนื่องเลย นะครับเดี๋ยวเราจะยอมทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับคิดแบบนั้นครับ แต่ทีนี้ในช่วงที่ กำลังคิดหรือกำลังตัดสินใจอยู่นะกำลังจะจบม หก มันก็จะมีโรงเรียนนะครับที่สอน เอ็น เอ เนี่ยครับสอนพนักงานผู้ช่วยเนี่ย มาแนะแนวเนี่ยหลายโรงเรียนมากเลย นะครับทุกโรงก็จะทุกโรงเรียนก็จะพูดว่า จบ เอ็น เอ เนี่ยจะได้เงินเดือนเนี่ยหมื่นกว่าบาท เรียนแค่หกเดือน นะครับ ทุกคนจะทุกโรงทุกโรงเรียนจะพูดแบบนี้หมดเลย แต่มันมีโรงเรียนหนึ่งครับที่บอกว่า เรียนจบหกเดือน นะครับสามารถที่จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยและมีคนจบปริญญาตรีด้วยนะ โอ้โห พี่คิดเลย พี่จะเรียนที่นี่แหละเพราะมันตรงกับสิ่งที่พี่คิดคือพี่อยากจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย นะครับ ที่เนี่ยมันมีตัวอย่างว่าคนน่ะทำงานไอ้คนเรียนที่สถาบันเขา แล้วมีคนทำงานไปด้วยและจบปริญญาตรีด้วยนะคือยืนยันนะครับว่า มันสามารถทำได้จริง พี่ก็เลยเรียนนะครับ เอ็น เอ หรือเรียนโรงเรียนผู้ช่วยที่พี่เรียนอยู่ในปัจจุบันนะตอน สมัยตอนนั้น นะครับ ถามว่าแล้วทำไมถึงเรียนผู้ช่วยล่ะครับ เพราะเรียนผู้ช่วยเนี่ย สมัยนั้นนะครับ จบมาเนี่ยเงินเดือนหมื่นกว่าบาทเงินเดือนหมื่นกว่าบาทเนี่ยสามารถที่จะใช้จ่ายในการจ่ายค่าเทอมใช้จ่ายใน ใช้จ่ายในการเดินทางใช้จ่ายในค่าใช้ส่วนตัวใช้จ่ายในการ นะครับ ในกิจกรรมต่างๆที่เราจะเรียนนะครับโดยที่ไม่ต้องรบกวนผู้ปกครองหรือไม่ต้องรบกวนพ่อแม่ครับ คิดแบบนั้น นะครับเพราะว่าเงินเดือนหมื่นกว่าบาทสมัย สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ และถ้ามันเหลือเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บไว้เป็นทุนได้ นะไว้ที่จะต่อยอดความฝันตัวเองได้ ตอนนั้นคิดอย่างนั้นครับ แล้วก็ เอาเงินนะครับ ของ เอ็น เอ นี่แหละครับไปลงทะเบียนเรียนตอนนั้นยังไม่ได้เรียนพยาบาลครับเรียนปวส เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในครั้งหน้าแล้วกันครับ